สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แล้วเปิดกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
เปิดกันอย่างนี้แหละ
เปิดไม่เคยเหมือนกันสักเทปอะ
เอากันดื้อๆอย่างนี้แหละ
เราต้องแนะนำตัวไหมไม่ได้แนะนำตัวนานแล้วนะ
แบงค์
อ๋อครับ
<laughs> โอเค
โอเคแนะนำแล้วเสร็จนะ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่าหนังที่ใหม่หน่อยแล้วกัน
มันหนังใหม่ใช่ไหม
หนังใหม่หนังใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลย ใหม่ตอนเราอัด
เอ๊ะ
<laughs> ใหม่ตอนเราอัด
เอ๊ะ
เอ้ามันคลิปมันอยู่ใน
อ๋อ
YouTube มันอยู่ตลอดกาลไง ถ้าเราไม่ลบเออ
อ๋ออ๋อ
เผื่อใครมาดูย้อนหลังใช่ไหมล่ะ
พูดได้ดี
อืม
อืม
โอเค จะเป็นหนังเรื่อง The Hustle
The Hustle
อ่า พูดชื่อไปอาจจะงงๆ เพราะว่าดูไม่ใช่เป็นหนังในกระแสสำหรับคนไทยเท่าไหร่
อ่า
แต่ถ้าเป็นในวงการคนดูบาสเกตบอล nba ก็น่าจะเห็นหนังเรื่องนี้มากหน่อย
อ่า
เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบาสเกตบอลอ่า
บาสเกตบอล
โอเค เอาเข้าเข้าเรื่องย่อเลยไหม ปุบปับเลย
เราพูด information ของหนังก่อนไหม
อ่า
จัดไป
ผู้กำกับชื่อเจเรมายซาก้า
ซาก้าอ่า
<laughs> มีโปรดิวเซอร์เป็น Adam Sandler คือนักแสดงนำในเรื่องหนังเรื่องนี้ด้วย
อ่าพระเอกพระเอกอ่า
แล้วก็ เลบรอนเจมส์
เดบอนเจมส์โอ้โหนักบาส
อ่านักบาส nba
อ่า
ก็ formation ประมาณนี้
อ่าอย่างนี้นะ
อย่างนี้แหละ
โอเคไปเรื่องย่อ
เรื่องย่อเลย เรื่องย่อหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องของแมวมอง
บาสเกตบอลเหรอนักบาส
บาสเกตบอล แมว เออ เขาเรียกว่าอะไร แมว แมวมองของนักบาสในทีม nba ซึ่งในหนังก็จะเล่าเรื่องของ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ที่ตัวพระเอกทำ
อ้าว
ทำงานอยู่
ใครไม่ดูบาสนี่งงแดก
ใช่ใช่ใช่
เป็นทีมทีมหนึ่งในใน nba นะฮะเป็นทีมของเมืองฟิลาเดลเฟีย
อ่า ใช่ ก็แมวมองคนนี้ก็มีความฝันว่าจะอยากเข้าสู่ทีมงานโค้ช
โค้ชอ๋อ
อยากเป็นโค้ช เขาก็ไต่เต้าจากแมวมองมาก่อนซึ่งแมวมองคนนี้ก็เหมือนเป็นลูกรักของเจ้าของทีม
อืม
แล้วแบบเจ้าของทีมก็รู้สึกว่าถึงแก่เวลาละให้ผู้ชายคนเนี้ยพระเอกของของเราเนี่ยได้เป็นผู้ช่วยโค้ช
อ๋อเริ่มจากผู้ช่วยโค้ชก่อน
เป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนใช่
อ่า
แล้วหน้าที่การงานกำลังจะรุ่งแล้ว
อืม
ด้านเจ้าของทีมตายห่าไปซะก่อน
อ้าว ถ้ามัน smooth มันก็ไม่เป็นหนังอะนะ
อ่ามันสู้ก็ไม่ไม่เป็นหนัง
มันก็ต้องมี conflict กันบ้างอ่า
อ่า ตายยังไม่พอลูกลูกเจ้าของขึ้นมา
บริหารแทน
บริหารแทน แล้วลูกเจ้าของก็ไม่ชอบขี้หน้ากับพระเอกของเราอีก
อ่า อ้าวสบายใจ
ลูกลูกเจ้าของก็
<laughs> อ่า
บอกว่าพระเอกก็ไปกลับไปหานักบาสใหม่คนที่จะช่วยแบกทีมนี้
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าหามาได้จะให้กลับเข้าไปเป็นผู้ช่วยโค้ชเหมือนเดิม
อ๋อก็คือว่าตำแหน่งให้กลับไปเป็นแมวมองเหมือนเดิม
ใช่
โดยอ๋อก็คือพ่อให้เป็นโค้ช
ลูกปลดลงมาเหมือนเดิม
เออไม่ชอบกันอะไม่ชอบจริงอ่ะ
หนัง หนังอะเนาะ
ไม่ชอบกันอ่ะ เออ
ตัวพระเอกของเราเป็นแมวมองไปหาแบบไปหานักบาสทั่วต้องเรียกว่าทั่วโลก
อ่าใช่ครับ
จีนกรีซสเปน
ไปทุกที่อ่ะ
ไปทุกที่
ที่ที่คิดว่าจะเห็นบาสเก่งนอกจากอเมริกาใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเขาก็ไปหาแบบนักบาสที่แบบตามทีมต่างๆที่แบบแข่งในลีกของประเทศนั้นๆหรือมหาลัยนั้นๆ
อ่า อ่า
ซึ่งก็ยังไม่ถูกใจสักที
อืม
วันหนึ่งเขาก็แบบอ่ะอยากเครียดไปลองชุดบาสเล่นอ่ะเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าเขาไปประเทศสเปนแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นเหมือนบริษัท
เอเจนเอเจนซี่เหรอเอเย่นเหรออ่า
เอเย่นเออเอเย่นนักกีฬาชวนไปแล้วก็อ่ะไปลองดูนักกีฬาหน่อยว่าเห็นว่าทีมนี้มีนักกีฬาที่แบบ
เก่งใช่ไหม
เก่ง
อ่า
อ่ะแต่พอไปถึงเอานักกีฬาเจ็บไม่ได้ลง
เอา
<laughs> ให้ให้กูไปดูอะไร
เอาให้กูมาทำไมเออ
<laughs> ไอ้ก็แบบเซ็งๆอ่ะกูไปชูตบาสเล่นแล้วกันไปเล่นบาสด้านพอไปถึงสนามบาสไปดูแบบเขาเล่นบาสกันแบบบาสข้างบาสข้างถนนน่ะ
อ่า บาส street street บาส
เออเหมือนเราเตะฟุตซอลใต้ทางด่วนอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็พอไปดูปั๊บไปเจอไอ้หนุ่มคนนึงตัวสูงสูงโย่ง
สูงโยงสไตล์นักบาส
สไตล์นักบาสยิงดีเล่นเกมรับดีแต่เขาไม่ใช่นักกีฬาอาชีพเป็นแบบเล่นอยู่ข้างถนนเล่นกินตังค์กันน่ะมันก็เลยเป็นเรื่องของการไปตามจีบไอ้หนุ่มนี่เพื่อจะมา
อ๋อ เข้าทีม
เข้าทีม nba เข้าดราฟต์
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมทำตามความฝันแล้วก็จะมีอุปสรรคมาเยอะแยะแหละ
อืม
ตามสูตรหนังประมาณนี้เรื่องย่อ
อ่าประมาณนี้นะฮะเรื่องย่อ
อืม
ไปความรู้สึก
ความรู้สึกหลังดูเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดูเพลินๆนะ
อืม
แล้วถ้ายิ่งใครดูบาส nba จะรู้สึกว้าวเป็นพิเศษ
แล้วถ้าคนไม่ดูบาสนี่ดูได้ไหม
คนไม่ดูบาสก็ก็ก็เป็นหนังเพลินๆเรื่องหนึ่งนะคิดว่า
อ่า เอาความรู้สึกผมเหมือนกันผมผมดูบาสบ้างแต่ว่าไม่ได้ลง detail มาก
อืม
พอรู้ว่าบาสมันเล่นยังไงแล้วก็พอรู้จัก
อ่า
star ดังๆบ้างอย่างเลบรอนเจมส์นะรู้จัก
อืม
แต่ว่าเท่าที่ดูหนังเรื่องนี้มันก็มันก็จะมีบางส่วนที่มันค่อนข้างที่จะ insight พอสมควรนะ
อืมอืมอืม
อย่างเช่นก่อนที่จะเข้าทีม nba ได้เนี่ยมันต้องมีระบบที่เขาเรียกว่าระบบ draft
ใช่ใช่
ประมาณนั้นก็ก็อาจจะจะสงสัยตรงนี้นิดนึงแต่ search ดูได้นะ search ใน Google ดู
ใช่ใช่มันเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่
ใช่แต่ถ้าแบบถ้าเข้าใจตรงนี้จะอินเหมือนคุณแบงค์
อืมอ่ะจริงๆก็เป็นคนดูบาสแบบก็ติดตามแบบผ่านๆแต่แต่พอรู้บ้างแหละว่ามันระบบของมันเป็นยังไงบ้างซึ่งที่สำคัญและที่ดีของเรื่องนี้ก็คือนักกีฬา nba ในเรื่องนี้เยอะมาก
อืม
ถ้าใครแบบเป็นแฟนดู nba เฮ้ยคนนี้เฮ้ยคนนี้มาคนนี้มาคนนี้มาด้วยเหรออ่าอะไรประมาณเนี้ยแบบเราจะได้แบบว้าวตลอดเวลา
ขอแทรกความรู้สึกหน่อยไหมครับ
อ่า
นั่งดูกับคุณแบงค์ด้วยกันเนี่ย
อืม
คุณแบงค์บอกเฮ้ยคนนี้มาได้เหรอไม่รู้จัก ใครวะ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบคนคนที่ได้ก็ได้เลยคนที่ไม่ได้ก็แบบไม่ได้เลย
อืม อืมเฮ้ยแต่แต่ในมุมคนที่ไม่เคยดูมามันก็รู้สึกโอเคนะเพราะว่าอย่างอ่าตัวโกงแล้วกันตัวโกงของเรื่องอ่ะจริงๆก็คือนักบาส
อืม
nba เยอะใช่ไหม
อ๋อใช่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 
เอาอย่าอย่าค้างนานสิ
กำลังคิดว่าตัวโกงไหนคิดตอนแรกคิดว่าไอ้เจ้าของทีม
อ๋อหนังมันต้องมีตัวโกงนะฮะทุกคน
อืม
ก็ก็ดูได้เพลินๆนะถ้าในมุมของคนที่ไม่ดูบาส
อือฮึ
ดูบ้างดีกว่า
อ่า
ดูบ้างดู
แต่แต่ไม่ได้รู้จักเยอะขนาดนั้น
ไม่ได้รู้จักคนเยอะไม่ได้รู้จักนักบาสเยอะอย่างนี้ครับ
อืมอืม นั่นแหละสำหรับสำหรับคนที่ดูบาสก็มันมันก็จะได้เรื่องนี้แหละอย่างที่บอกแบบความเซอร์ไพรส์ว่านักกีฬาคนนี้มาด้วยแบบตำนานคนนี้มาเล่นด้วย
อืม
อะไรประมาณนี้ ก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือว่าก็ไม่ได้แย่เกินไปเป็นแบบเพลินๆดูได้อืมคะแนนที่
ดูได้เพลินๆ
Rotten Tomato ก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
เยอะเยอะเยอะนะ
เยอะนะ เยอะสิ
ทำเป็นเล่นไป
เออเก้าสิบสองเลยเหรอโอ้โห
แล้วก็เออ แล้วก็ ไอ เอ็ม ดี บี ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
อืมก็ไม่ได้แย่
ก็ถือว่าในเรทสูงนะเออใช่ใช่
เรนที่ดี โอเคก็ถือว่าดูได้เพลินๆเนาะ
ดูได้เพลินๆดูได้เพลินแนะนำแนะนำ
แนะนำ โอเคครับ
แล้วยิ่งใครดูบาส nba ก็ไม่ไม่ควรพลาดเรื่องนี้
อืมก็จะอินเข้าไป
อืมก็จะอินมากขึ้นใช่
โอเคดูได้ที่ไหนครับคุณแบงค์
ดูได้ที่ Netflix เท่านั้นเพราะว่าเป็นหนังของ
Original Netflix เหรอ
อ่า Original Netflix ใช่
อ๋อ ก็หาดูได้ครับ Netflix เป็น top top สิบของ Netflix ได้ไหมเคยเห็นมันผ่านผมอะเคยเห็นหนังเรื่องนี้แต่ผมคิดว่าเป็นหนังปล้น
เน็ต อ่า อืม
มันคุ้นๆกับเรื่องอันนึงอะตัวตัว H เหมือนกัน Hustle Hustle อะไรเหมือนกันอะ
อ่า อ่าอ่า
ผมก็คิดว่าเป็นหนังปล้นซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยดูเรื่องนี้แล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้เปิดดู
อ๋อ
ทีนี้มาดูกับคุณแบงค์เป็นหนังบาสเหรอวะก็โอเคนะก็สนุกดีแจ่มดี
มัน มันเป็นช่วงไอ้นี้ด้วยนะ Final nba ที่เพิ่งจบไปตอนเราอัด
ตอนอาจ
อ่าก็เลยแบบอ่ะยังมีความอินบาสอยู่นิดนึงก็เลย ดูหนังบาสต่อซะหน่อย
อ่า
ก็เออก็ สนุกดี
ประมาณนี้
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
แนะนำนะครับ
โอเคฝากช่องทางการติดต่อของเราหน่อย
ครับก็ติดตามพวกเราได้นะครับทั้ง Facebook YouTube นะครับ The After นะครับ
อือหือ
ก็ฝากเข้าไปกดไลค์นะครับกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ด้วยแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยได้ใครที่เป็นแฟนบาส nba ก็ลงมาคอมเมนต์ได้ชอบไม่ชอบยังไงตัวไหนยังไงหรือเชียร์ทีมไหนก็มาคอมเมนต์บอกเราได้
อืม <laughs>
นะครับเราจะได้ไปเชียร์ด้วยไม่ใช่อะไรกำลังหาทีมเชียร์อยู่พอดูหนังเรื่องนี้อยากดูบาส nba ขึ้นมา
อืมอืมอืม
พอสมควรนะครับก็ถ้าใครมีหนังอะไรที่อยากดูแนวไหนที่อยากดูก็คอมเมนต์บอกพวกเราก็ได้ครับถ้าพวกเรามีหนังแนวที่ท่านอยากดูก็จะเดี๋ยวจะเลือกมาให้ฟังส่วนถ้าใครอยากแนะนำหนังให้เพื่อนๆดูก็คอมเมนต์มาได้เราก็จะไปดูด้วยถ้าเรายังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเราชอบเราถูกใจก็จะเอามาเล่าต่อให้ฟังนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับคิดว่าน่าจะมาเรื่อยๆนะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครบถ้วนกระบวนความ
ครบครบ
ครบงั้นก็ไปครับสวัสดีครับ
ไป ไปดูหนังกัน
ไปไปดูนะครับ Netflix ไปดูได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย